สวัสดีครับ สวัสดีอ่ะทุกคนทุกท่านผมผมแล้วเสี่ยเกอร์ ดั้มซิ่งจันทบุรี คลิปนี้เราดูหน้างานที่ดินดู ดูภาพดิน ดินเปียก นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอรถดำมานะครับผม ในคลิปต่อไปเราจะรีวิวรถรถไถให้ดู นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ